สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าด่างบึงบอระเพ็ดกันนะครับ ที่นี่บึงบอระเพ็ดอุทยานนกน้ำจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์น้ำและรวมทั้งนกต่างๆนานาชนิดที่อนุรักษ์ไว้ในป่าแห่งนี้ นอกจากนี้แล้วในอุทยานนกน้ำแห่งนี้ก็ยังมีจระเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติเป็นจำนวนมากเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าด่าง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเจ้าด่างกัน แวะมาดูเจ้าด่างนะ หกโมงยี่สิบหกกันนู่นนู่น เห็นไหมฮะ ตรงนี้มีอีกตัวนะเพื่อนๆ หลับสบายเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาดูจระเข้เดินข้ามถนนนะฮะประจำวันสำหรับวันนี้รอบหกโมงเช้า นอนนิ่งเงียบเลย ไปดีกว่า เราเดินมาตรงจุดนี้นะ ก็จะเป็นจุดที่เจ้าด่างเนี่ยมักจะเดินข้ามถนนอยู่ตรงจุดนี้เป็นประจำทุกวันเลย เจ้าด่างก็จะเริ่มเดินข้ามในช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงแปดโมงเช้าของทุกวันนะ ส่วนช่วงเย็นก็จะเดินเช่นเดียวกัน ตัวขนาดใหญ่มากเลยนี่ เดี๋ยวจะเดินให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็เป็นจระเข้เพศผู้ ส่วนสาเหตุที่เจ้าด่างจะต้องข้ามฝั่งไปมานั้น ก็เชื่อว่าอาจจะข้ามไปหาสาวๆที่อยู่ในบ่ออีกฝั่งหนึ่ง เจ้าด่างก็เลยมีนิสัยที่จะข้ามฝั่งไปมาแบบนี้ทุกวัน ก็เลยเป็นที่คุ้นตากับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถวนี้ จนเกิดแรงดึงดูดให้หลายๆคนเข้ามาชม ให้เห็นจระเข้เดินข้ามถนนด้วยตาตนเองแบบนี้ทุกๆวันเลย บรรยากาศยามเช้าในวันนี้นะ ก็มีคนพาบุตรหลานมาดูจระเข้เช่นเดิมเหมือนทุกๆวัน นี่เลย ก็เดินไปพักไปอย่างนี้ใช้เวลาพอสมควร ก็เชิญนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าด่างได้ทุกๆวันเลย จบการแสดงไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ใช้เวลาข้ามถนน ยี่สิบ นาทีฮะสำหรับเจ้าด่างพญานกน้ำบึงบอระเพ็ด วันนี้นะฮะ ประมาณ เจ็ดโมงเช้า ก็มาชมกันได้นะครับเพื่อนๆ